เดี๋ยวเรามาฟังกันนะว่าจะขยายความต่ออย่างไรค่ะ พูดอ่อนหวาน พูดน้อยเนี่ย less เนี่ยนะคะ แล้วก็พูดให้มีความเป็นจิตวิญญาณ สุดต้องปรับปรุงทั้งสามประเด็น ไม่ได้แค่ประเด็นเดียว <laughs> ทั้งสามประเด็นเป็นประเด็นที่ต้องได้รับการปรับปรุงแก้ไขในชีวิต
Shanti, everyone. Good evening.
Good evening ของเขา
Good evening.
Good evening ค่ะ
I was thinking, <coughs> I was, Om Shanti Didi, good evening.
อมชันตี
Om Shanti.
ดีดี
I was thinking of what you just said about Avyakt BapDada's words.
คิดถึงสิ่งที่ดีดีเพิ่งพูดถึงถ้อยคำของอเวียกบับดา ดา
Um, I was thinking about not just that, I mean, nowadays we don't say, oh, someone is crazy,
ทุกวันนี้ เราก็แบบว่าโอ๊ยใครบาง
but even to say, you know, hey guys, or, <laughs> you know, things like that also seem, don't seem very spiritual, even though it's like just regular language.
คนบ้า มันเหมือนกลายเป็นภาษาแบบสามัญไปแล้วอะค่ะ เราอาจจะไม่ได้พูดแต่ว่ามันก็คงมีคำบางคำนะ เราไม่ได้บอกว่าแบบเราอาจจะไม่ได้ใช้คำนี้ไปตรงๆนะ
Um,
Yeah, depends, no. When people see their friends, then old style comes back to.
<laughs> บางทีกลับไปคบหาเพื่อนฝูงทั้งโลกค่ะ ไอ้วิธีการพูดเก่าๆก็คืนกลับมาหมดเลย
The, in the beginning, I, I never liked the word hi.
อ๋
When they say hi, you know.
อ เออคือในทางโลกเขาก็บอกให้อะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบทางโลกเขาก็ทักทายกันอย่างนั้นน่ะดีดีก็บอกดีดีก็ไม่ได้ชอบแบบนั้นนะคือเนี้ยคือ sister พยายามบอกว่าเราก็อาจจะไม่บอกว่าเธอบ้าแต่แบบให้อย่างเงี้ยนะเหมือนเรียกอ่ะบ้านเราภาษาไทยจะใช้คำไหนนี่ไม่รู้อ่ะก็อาจจะเรียกใช้เรียกชื่อหรือทำพูดจาอะไรบางอย่างที่มันดูไม่ไม่สูงส่งอะนะคะเป็นประมาณนั้นนะคะดีดีก็บอกว่าในทางโลกเองดีดีก็ไม่ได้ชอบถ้อยคำแบบนั้นนะเนาะ hi hi อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เอ๊ะเสียงหาย เดี๋ยวนะคะ หรือว่าแบตจะหมดสักครู่ค่ะ สักครู่
Nowadays we don't say, oh, someone is crazy,
เราอาจจะไม่ได้
but even to say, you know, hey guys, or, <laughs> you know, things like that also seem, don't seem very spiritual,
บอกใครบางคน crazy โอ้ยคน นั้นคนนี้เขาเป็นแบบนี้ แบบนั้น ก็ฟังดูแล้วไม่ค่อยจะมีความเป็นจิตวิญญาณเท่าไหร่
even though it's like just regular language.
ต่อให้มันเป็นภาษาสามัญที่ใช้กันก็ตาม
Yeah,
Um,
depends, You know,
มันขึ้นอยู่ กับว่า
when people see their friends, then old style comes back to
เวลาคนเห็น เพื่อน สไตล์เก่าๆก็
the,
กลับคืนมาในตอนเริ่ม
in the beginning. I, I never liked the word hi.
ต้น ฉันก็ดีดี้ก็ไม่ชอบคำว่า
When they say hi, you know,
hi นะ hi อะไรเงี้ย
because in Hindi, hi means like something very bad.
เพราะในฮินดี คำว่า hi เนี่ยมันเป็นคำที่แย่มาก คือคำว่า hi hi เหมือนกับร้องไห้อะค่ะ ในภาษาฮินดีอะเนาะ ดีดี้เขาก็เลยไม่เคยชอบ มันมาทัก hi มันเหมือนร้องไห้นะ
Bad has happened, so we say hi. <laughs> You know, so I used to never like that.
ดีดี้เองก็ไม่ชอบแบบ
Now you get used to it, but I'm saying within Brahmins,
นั้นแต่ ตอนนี้เราก็คุ้นเคยอะแต่เราก็บอกว่าภายในบรามิ นเนี่ย
yeah, we don't say hi, we say sweetly Om Shanti
เราก็ไม่พูดคำว่า hi นะเราก็จะพูดอย่างอ่อนหวาน
or hello, you know.
ว่าอมชันต
So
ี
it depends, you know. I think that, uh,
แต่มันก็ขึ้นอยู่กับแล้วแต่ค่ะ
yeah, it time comes in our life, we don't feel like
เมื่อเวลา เกิดขึ้นในชีวิตเรารู้สึก
using those words. No, it's not compulsory
โอ้มันไม่น่าจะต้องใช้คำเหล่านี้เลยนะ
or so somebody discipline us for words, but automatically.
มันไม่ได้ถูกบังคับเนาะ แต่โดยอัตโนมัตินะคะ
And the words, uh,
และในคำ พูดเองนั้นน่ะ
one time Dadi
ครั้งหนึ่งดาดี้
Janki said, if you keep reminding people what they haven't been able to do,
จัง กี พูด ว่าถ้าเรา เฝ้าแต่เตือนผู้คนกับสิ่ง ต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมันก็ไม่ถูกต้องด้วยนะ
also is not right. You say you should have done it, but you keep saying,
นะเราไม่ควรทำ
I was depending on you, you didn't do this, you know, whatever.
แต่ทีเราก็เฝ้าแต่พูด นั่นเธอไม่ทำสิ่งนี้สิ่งนั้นหรือ อะไรก็ตาม
So all the time, again and again, keep saying is also not right.
แล้วเฝ้าแต่พูดอย่างเงี้ยอยู่ตลอด
So there are a lot we can improve
เวลาในสิ่งที่ไม่ดีงามมันก็ไม่ถูก ต้องค่ะ
when it comes to words, speaking, right?
นะมัน
Right. It's a very big subject.
อ่านั่นเป็น หัวข้อใหญ่
I was um, thinking about Mama when you were talking about
มากๆเลย ฉันเองก็ คิดถึงมาม่า
language.
Mm.
นะ เวลาที่ดีดี้พูดว่า
What was your experience the way Mama spoke?
ประสบการณ์ของดีดี้เป็นแบบไหนอะกับวิธีการที่มา ม่า
Mama was,
She must have been the embodiment of sweetness, right?
พูด มาม่าเป็นตัวของความอ่อนหวานเลยใช่ไหม
you see, words of wisdom.
อ่าต้องแบบว่าเป็น คำพูดของปัญญาค่ะอะไรก็ตามที่มาม่าพูดเป็นสิ่งที่ sensible
Whatever she said were very sensible words. And they felt like, uh, you know, words of wisdom, and they felt like blessings.
อ่ามันเป็นเหมือน กับถ้อยคำของปัญญาค่ะ เราฟังแล้ว รู้สึกเหมือนได้พร
And, uh,
น่ะ
I think that that's what Didi Manmohini used to tell us,
และฉันก็คิดว่า ดีดี้มันโมฮินีเองก็ มักจะบอกกับเรา
that you all are goddesses, you all are divine.
ว่าเธอทุกคนเป็นเทพเจ้า
So whatever you say should become the blessing for others.
นะเดวี เดวตาเธอสูงส่งอะอะไรก็ตามที่พูดอะมันควรจะกลาย เป็นพรให้กับคนอื่นๆฉันคิด
So I think we always need to think a lot before we speak.
ว่าเราเองก็ จำเป็นต้องคิดเยอะๆ คิดเยอะๆเนาะ ก่อนพูด
Sometimes the sanskar, it's the habit. So
นั่นบางทีสันส กาเป็น
it's good that we pay attention tomorrow,
อ่า ไม่ใช่ว่าค่อยต้องให้ความใส่ใจ
all of us,
Yes.
เพราะสันส การเป็น habit อะเป็นนิสัยอะค่ะ
and see how we
คือนั่นเราก็ดูซิเราจะ
change our
เปลี่ยนถ้อยคำของเรา
words or tone of speaking or
น้ำเสียงใน
even speed, right?
การพูด
Sometimes
แม้กระทั่งความเร็ว
some people speak so fast.
ด้วย อ่าเนาะคือมันก็ต้องคอยมาเช็คอะค่ะ
<laughs> You
แม้กระทั่งความเร็วในการพูด บางคนพูดไวมาก
don't understand.
พูดจนคนฟังไม่เข้าใจอะ เพราะมันไวเกินไป คือมันไม่ได้เพียงแค่ wording นะคะ ถ้อยคำที่เราใช้ น้ำเสียงด้วยค่ะ รวมไปจนถึงความเร็วของการพูดด้วย
I think it's like understanding other person
มันเป็นเหมือนกับ เข้าใจอีกคนนึงอ่ะ
and speak properly is also very important.
เข้าใจอีกฝ่ายหนึ่งอะค่ะ แล้วก็พูดอย่าง พูดกับเขาอย่างเหมาะสมเนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่มีความสำคัญมากๆด้วยนะคะ
Right. When you first met Mama, what did she say to you?
ตอนที่ ดีดี้เจอมาม่าครั้งแรก ดีดี้พูด มาม่าพูดกับดีดี้ว่ายังไง
Do you remember when, when did you first meet Mama?
จำได้ หรือเปล่าต อนพบมาม่าเป็นหนแรกอะ
Yeah, I don't remember exactly.
โอ้จำไม่ได้อย่างเป๊ะๆหรอก
I remember about Baba, but not of Mama.
ฉัน จดจำเกี่ยวกับ บาบาแต่ยังจำเกี่ยวกับมา
But, uh,
ม่าไม่ค่อยได้
one thing she used to always say,
ครั้งหนึ่งมาม่ามักจะพูด เสมอว่า
don't look at anyone.
อย่าได้มองดูใคร
You know, like we say, oh, this one is,
เราก็จะบอกคนนี้
they did forty years tapasya, but what, look at the stage.
อ๋อดูสิ ทำทัปปัสเซียมา สี่สิบ ปีแล้วดู stage พวกเขาสิ มันอาจจะอยู่ในความรู้มานานแล้ว
Or she gets angry.
มันยังโกรธอยู่เลยอ่ะ
She said, it's good, no, because you can go ahead.
แล้วมาม่าก็บอกก็ดีแล้วไงลูก ลูกจะได้ไปล้ำหน้าเขา นี่เขา นี่เขาต่อให้นะเนี่ย แล้วมันจะไม่ดีตรงไหนถูกไหม ทำไมต้องมาบอกว่าโอ้คนนี้อยู่มาตั้งนานยังเป็นอย่างนี้อยู่เลยเหรอ ดีแล้วเขาเธอจะได้แซงเขาได้ไงนะ มาม่าก็จะบอกแบบนั้น
Race now.
แล้วมัน เป็นการแข่งอ่ะ
So why are you looking at anyone who is not doing right? You do
เออทำไมถึงไปชอบไปดูคนที่เขาทำไม่ถูกอ่ะ
right.
ไปดูคนที่เขาทำถูกสิ
She always encourages us
มาม่าก็จะให้ กำลังใจเรา
not to look at anyone, you know.
อย่า ได้มองดูใคร
And also,
และด้วยเหมือนกันเลย
you know, Mama's love and relationship, remembrance of Baba,
ความรักและความสัมพันธ์หรือการจดจำ บาบา
that used to inspire us a lot, you know.
ก็จะให้แรงบันดาลใจกับเรา
Mm.
So stable,
มากๆ มาม่ามั่นคงมากไม่สั่นคลอน
so unshakable, you know.
มาก
And, and then one time she said,
ครั้งหนึ่งมาม่าบอกว่า
because some of the habits I had less, I cannot say, not at, at all, oh, very Satopradhan Kanya.
พระนิสัย หนึ่ง นั้น อ่ะ ดีดี้อาจจะเป็นคนพูดน้อยละมั้งคะ นั้นมาม่าก็จะว่าเป็นกัญญาหมายถึงเป็นกุมารีอ่ะ ที่สาโท ประทาน
You have to be Satopradhan.
นะลูกต้องกลับมา สาโทประทาน
She used to keep emphasizing be Satopradhan.
มาม่ามาม่าก็มักจะเฝ้าแต่ ย้ำประเด็นเนี้ยกลับมาสาโทประทาน
That means your thoughts, words, everything
ความคิดคำพูด
should be Sato, you know.
ทุก อย่างค่ะ ควรจะที่สาโทกุณีเนาะ
Right.
มีความบริสุทธิ์นะคะ
I was, um, I was thinking about what you started,
ฉัน คิดถึงสิ่ง ที่ตอน
uh, the session with about,
ดีดี้พูด เริ่มต้นเซส ชั่น
um, all of these people
ว่าผู้คน เหล่านี้
doing all, all kinds of things, um, you know,
ทำสิ่งต่างๆทั้งหมดที่ มัน
you, you know, Baba's coming in me and
อ่ะอันนี้คือในตอนเริ่มต้นนะคะ ตอนแรกเนาะที่ดีดี้พูดว่าโอ้แบบบาบาเข้ามาในชั้นนู่นนี่ที่แบบดีดี้แบ่งปันในตอนแรกอะค่ะ หรือแม้กระทั่งบอกว่าเราเป็นบรามาวิษณุชังกาอะไรเงี้ยครอบครัวของเราเนี่ยมีครบเลยคนนี้บรามาวิษณุนิชังกาแล้วฉันก็คิดถึงสิ่งที่ดีดีพูดในตอนแรกแบบเนี้ย
Sure there are several versions of Baba's coming in me too.
โอ้นี่แบบบาบาพูดมาตรีมูร
I'm the Trimurti <laughs> to whatever it is.
ตินู่นนี่นะ
And I was remembering what Dadi Janki
แล้วฉันก็จำได้กับสิ่งที่แดดดี้จัง
shared with us about P U.
กีแบ่งปันกับเรา
And, uh, one of the older, uh, Madhuban Nivasis, Madhuban Nivasis that
ชาวมัทุบันเก่าแก่ ค่ะ
has been in Madhuban since Sakar Baba,
อยู่ในมั ทุบันมาตั้งแต่ตอนพ่อบรามามีชีวิตอยู่ได้พูดว่าดวงวิญญาณ
said that that soul, Gang Pushpa or someone,
เนื้อใส่ พลังกับใครบางคน
that she did not really, she left Baba.
ที่เขาจากบาบาไป
And, um, uh, so do you want, should I share the story? But anyway, the
ฉันควรจะเล่าเรื่อง ราวไหมอ่ะ
thing I wanted to share,
สิ่งที่ฉันอยากจะบอกก็
share was
คือว่าแบ่งปัน
their end is not very good.
เป้าหมายเขาไม่ดีคือมันเหมือนกับว่ามีคนที่บาบาเข้ามาในร่างละค่ะแต่สุดท้ายถูกมายาอีโก้หลอกลวงน่ะจนถึงขั้นแบบว่าตอนตอนหลังก็อยู่ไม่ได้เนาะคือมองว่าตัวเองดีกว่าพระเจ้านะคะเรื่องราวประมาณนั้นนะเขาไม่ได้แบบไม่ได้เล่าทั้งหมดนะแต่ก็แบบหมายถึงว่าเป้าหมายที่เขามีอะเจตนามันไม่ดีอะ
Like currently they've, you feel like, oh, they're having all of this going on, but
เหมือน ตอนเนี้ย โอ้พวกเขามีทั้งหมดนี้เกิดขึ้นแต่ว่าบัญชีกรรม
the karmic account, I was recently listening to a psychologist.
เมื่อเร็วๆเนี่ยฉันก็ฟังเรื่องของ นักจิตวิทยา
This is like a yogic psychologist. And what the yogic psychologist was saying is that you never get away with anything.
เป็นนัก จิตวิทยาทาง โลก
Like everything that you do in your life, it will come back to you.
หมายถึงว่าเธอแบบทำอะไรลงไปอ่ะเธอไม่สามารถจะเป็นอิสระจากผลของมันได้หรอกเนาะอะไรก็ตามที่ทำในชีวิตนะคะมันจะย้อนกลับมาหาตัวเธอเอง
At some point, you will have to repent for whatever
ในบางจุดเนี่ยเธอเองอาจจะต้องเสียใจนะ
has done.
กับอะไรก็ตามที่เธอทำลงไป
And so these people's um,
ดังนั้นผู้คนเหล่านี้
st- steering so many people astray um, would lead them uh, to something which is not very good, right?
อาจจะแบบว่าพูดอะไรบางอย่างหรือดึงนำพาพวกเขาเข้าไปสู่อะไรบางสิ่งที่มันไม่ค่อยดีนักอ่ะ
Didi?
I think we should have good wishes and
ฉันคิดว่าเรา ควรจะมีความปรารถนาดี
you don't want to say much, but you definitely want to
ให้พวกเขานะ อาจจะพูดคำ ว่าต้องไม่ได้แต่อย่างน้อยๆคือเราอาจจะต้องบอกกับครอบครัวค่ะเวลาที่มันมีเรื่องราวแบบ
tell the family
นี้
that they should keep well informed and
ว่าเราควรต้องมีการแจ้งข่าวอะค่ะดูแลพวกเขาอย่างดีอะเนาะคือไม่ได้เป็นการประณามใครแต่ก็ต้องแจ้งให้พวกเขาได้ รู้เรื่อง
they should have hundred percent faith in Baba and what Baba has said, Baba will only come in Madhuban.
แล้ว คน เรื่องที่เราอาจจะต้องแบบว่าพูดถึงศรัทธา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่บาบาพูดแล้วก็บาบาก็จะมาในมัทุบันเท่านั้นคือมันมีเรื่องราวแบบนี้จริงๆนะคะอย่างที่บอกแม้กระทั่งในบ้านเราเองในเมืองไทยเองก็ตาม นั้นเป็นเรื่องที่มันต้องระมัดระวังมากๆอะค่ะ
So for us to keep reminding of what Baba said
ดังนั้น สำหรับเราที่ต้องมี การเตือนกันถึงสิ่งที่บาบาพูดเป็นสิ่งจำเป็นสำคัญมากๆละ
is very important. And then, you know, whatever is everyone's destiny
แต่ว่าก็อย่างที่บอกเนาะชะตากรรมของใครบางคนเขาจะเป็นแบบไหน
will happen.
มันก็ต้อง เกิดอะ
There are many, many, uh, you know, they feel that now
มีหลายคนเลยที่รู้สึกว่าตอนเนี้ย
double foreigners are going to India.
Double Foreigner มัน จะมาอินเดีย
So they're trying to tempt them to visit, you know, like there used to be different
เขาก็พยายามจะล่อลวงใจค่ะ ให้ไปเยี่ยมชมอ่ะ
parties.
เหมือนกับมันมีเคยมีชังก้าปาร์ตี้คือกลุ่มต่อต้านนะคะ
And from airport, they will take them to that group. And when they reach there, they find, oh, I am somewhere else.
นอกจาก สนามบิน เอ่อ จากสนามบินเขาก็จะพาไปอีกที่หนึ่ง เขาบอก อ้าว นี่ไม่ใช่ศูนย์บาบานี่นา คือพาไปที่อื่น
So they have to do so many things which are not right, you know.
เขาต้องทำอะไรหลาย อย่างมากมายเลยค่ะ ที่มัน
So
Right.
ไม่ถูก ต้อง นะ
we have good wishes for them that
แล้วเราก็เพียงแต่ต้องส่งความปรารถนาดีให้กับพวกเขานะคะ
uh, you know, this is what I would say. <laughs>
ดีดีคงพูดได้มากเท่า
Right.
But we have to be careful, definitely.
นี้อะเนาะ แต่เราต้องแน่นอนเลยต้องระวังตัวค่ะ
Right, right. Without thinking, oh, they're <laughs> going to have a bad end.
นะเพราะถ้าหากว่าเราไม่พิจารณาให้รอบคอบจุดจบเราอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะ
<laughs> But um, I feel like the one of the things when I see, even subtly, when uh, Brahmins are doing the whatever they're doing, this how much
ฉัน รู้สึกเหมือนกับว่า หนึ่งในสิ่งที่ฉันเห็นแม้ กระทั่งอย่างละเอียดอ่อน ตอนที่บรา มินทำ อะไรก็ตามที่ทำว่าเวลามันสูญเปล่าไปมากมายขนาดไหนในสังกัมยุคนี้
time is wasted in the confluence age. Um, you know, it's like it's a short confluence age and you go off on all these tangents, so much time is wasted.
มันเหมือนสัง กัมยุคมันสั้นน่ะ แต่เราเองก็เข้าไปสู่ความไอ้สับสนยุ่งเหยิงอะค่ะ ความวุ่นวายเหล่านี้มันก็เสียเวลาไปเยอะมาก นะ
What do you, what would you say to that?
ดีๆจะ
I think that, uh, as Baba said in Murli, if we,
บอกพวก เขายังไง ดีเหมือนบาบาพูดในมูลีอะ
our remembrance is accurate,
ถ้าหากการจดจำเรื่องถึงของเรา ถูกต้องแม่นยำ
recognition of Baba is there,
มีการตระหนักรู้จักบา บา
and, uh, I am able to ha- have all attainments and bye-bye.
ฉันก็จะมีการได้มาซึ่งคุณประโยชน์ทั้งหมด
So there won't be, you know, sometimes like
บางที
attraction or influence or
มันอาจจะมีแรงดึงดูดอิทธิพลเป็นเพราะว่าอะไรบางอย่างมันหายไปค่ะเราก็เลยมองหาสิ่งเหล่านั้นมันก็จะไม่เกิด
like something is lacking, you are looking for it. All that won't happen, right? So I would just say that properly listen to Murli and
ใช่ไหมฉันเองคงจะบอกว่า เราฟังมูลีได้อย่างดีด้วยความตั้งใจ
just be the image of all attainments, you know.
อย่าง เหมาะสมค่ะ แล้วเราก็จะได้มาซึ่ง
Right.
คุณประโยชน์ทั้งหมดนะคะ
And be careful of the desires you have.
แล้วก็ต้องระวังกับความปรารถนาความอยากของตัวเราด้วยเนาะ
Mm.
Right? Like you're saying, if you don't have something, then you're looking to it to get it from somewhere.
เพราะถ้าเราไม่มีเราก็พยายามมองหาค่ะ
Also recognition, sometimes some people really want
ให้ได้อะไรบางอย่างจาก ที่อื่น บางทีการตระหนักรู้ด้วย
recognition when they don't
อ๋อการยอมรับอะค่ะ อันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่ต้องระวัง บางคนต้องการการยอมรับ ให้คนอื่นได้รับรู้ให้คนอื่นได้เห็นฉันบ้างเนาะ
Get, they find something or other.
เนี่ยเขาก็จะไปตามหา อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ
And, you know, I feel that we always have to feel that Baba is right.
ฉันรู้สึกว่า เราเองต้องรู้สึกว่าบาบานั้นนะคือสิ่งที่พูดที่ถูก
Not necessarily what I am saying is right.
ต้อง สิ่งที่บาบาพูดจะถูก มันไม่จำเป็นหรอกสิ่งที่ฉันพูดอะมันจะถูก แต่บาบาพูดจะถูกต้องเสมอนะ
You know, connecting everyone with Baba.
ดังนั้นขอให้เชื่อมทุกคนกับบาบาค่ะ อย่าได้โยงเข้ามาหาตัวเอง เท่านั้น
So that's from where they will get power.
เพราะว่าเป็นไปจากบาบาเท่านั้นที่เขาถึงจะได้รับพลัง
Right, right.
And, uh, I, I, when I think of royalty of Brahma Baba, royalty of Dadi Gulzar,
เมื่อฉันคิดถึงความ สูงศักดิ์ของพ่อบรามาถึงดาดี้กูสา
and how much renunciation they have done.
และคิดว่าพวกเขามีการ
Look at Brahma Baba
สละละทิ้งมากขนาดไหนอ่ะ
to prepare to be the instrument of God, you know.
ที่จะมี การเตรียมตนเองให้เป็นเครื่องมือของพระเจ้า
It's not, uh, anyone can just say that God is coming in me.
มันไม่ใช่ใครอื่นจะพูดได้นะว่า โอ้พระเจ้า
In that way, there are many gods all over the world, but, uh,
มาในฉัน เหตุนี้เองมันถึง ได้มีพระเจ้ามากมายเลยในโลกเนี้ย
we understand
แต่เรา เข้าใจอ่ะ
who really God is and
ว่าจริงๆพระเจ้าเป็นใคร
who is making us worthy, who is making us deity, you know.
ใครที่ทำให้เรามีค่าเนาะ ใครทำให้เรากลายเป็นเทพ
So whole yagya, big unlimited yagya,
เนื้อยักษ์ย่ามันใหญ่ มากไม่มี
will be taken care of by Baba, right?
ขีดจำกัด ที่เราเองก็ต้อง taking care ให้บาบา
Right, right. And they will be two percent, as you said yesterday.
ที่ดีดีพูดเอาไว้
<laughs> Some kind of situations going on.
เนี่ย อาจจะมีสถานการณ์บางอย่างเกิด
I wanted to end with the whole idea of speaking sweetly.
ขึ้น ฉันอยากจะจบลงด้วย
And, um,
การพูดอย่างอ่อนหวานอะ
so you were talking about these realizations, uh, for tomorrow.
ดีดีพูดถึง การตระหนักรู้นี้
Um, what kind of realizations?
นั่นมันต้องมีการ ตระหนักรู้ไหน
Content, like what we are speaking, how we are
อ่ะคอนเทนต์ค่ะ เนื้อหาสาระที่เราพูดเนาะ
speaking, all
วิธีที่เราพูดใช่ไหม พูดยังไงนะ คะ
of those?
แล้วมีอะไรอย่างอื่นไหม
See, mind also, let's say someone has done something in the past.
จิตใจ สมมุติใครบางคนทำอะไรบางอย่างกับเรามา มันต้องในอดีตเนาะ ใครบางคนเคยทำอะไรอย่างเงี้ยกับเรามา
So when you're saying it, you have that,
เมื่อเราพูด
you know, kind of in your awareness.
นะ มันก็จะมีเหมือนกับสิ่งนี้อยู่ในสำนึกรู้อะค่ะ
Some impressions from the past
มีรอยประทับอะไรบางอย่างมา จากอดีต
about that person. So your words will reflect it, you know.
ต่อใครคนนั้น คำพูดเราจะสะท้อนมันออก มานะ
Sometimes we are not aware that every <laughs> word we speak,
บางทีเราไม่รู้ตัวเลย ในทุกคำที่
if it's not from the pure
พูด ถ้ามันไม่ได้มาจาก
intent or not with the good wishes, that
ความเจตนาที่บริสุทธิ์จากความปรารถนาดีอะ
it does convey something different.
มันจะต้องมีการสื่อสารหรือส่งสารอะไรบางอย่างที่มันต่างออกไป
So the reflections are basically
ดังนั้นการสะท้อน ความคิดดั้งเดิมแล้วต้อง
to keep your feelings clean, keep your
เก็บความรู้สึกของตนเองให้สะอาดค่ะ
thoughts very pure.
ทำให้ความคิด ของเราบริสุทธิ์
You know, I,
มาก
for me, I always, anything I have to say, I always say,
ๆอะไร ก็ตามที่ฉันพูด อะ
let me put my feelings very clean,
ขอให้ ฉัน ทำให้ความรู้สึกของฉันมันสะอาดมากๆ
so that When I say it, it is well understood and it could be done properly.
เมื่อฉันพูด มันถึงจะเป็นที่เข้าใจได้เป็นอย่างดี จะมีการลงมือทำสิ่งต่างๆได้อย่างดีงามอย่างเหมาะสม
So realizations come, no?
ดัง นั้นการตระหนักรู้มานะ
All of us whole day,
คะหาเรา
that I could do this better or I could learn to
ตลอดทั้งวันฉันอาจจะ ทำได้ดีขึ้น เนาะ
do this better.
เรียนรู้ที่จะทำให้ดี
So
ยิ่งกว่าเดิม
this is what I meant by realizations.
นี่คือการตระหนักรู้ที่ดีดี
Okay.
กำลังจะพูด
Thank you very much, Didi.
ถึงนะ โอเค ขอบคุณมากๆ
Okay.
โอเคเลย
Om Shanti.
อมชันติ ต้องพูดอย่างอ่อนหวานก็คือต้องดูคอนเทนต์นะคะ เนื้อหาที่พูด วิธีที่พูด ไปถึงน้ำเสียงเนาะ การพูดของเราพูดแบบไหน บางครั้งเราก็พูดสิ่งดีๆอ่ะ แต่เราพูดด้วยอารมณ์ที่ไม่ดี มันก็ยังไม่เรียกว่าเป็นการพูดอย่างอ่อนหวานเหมือนกัน ความเร็วที่พูดด้วยค่ะ จริงๆแล้วอย่างที่ดีดีบอกละค่ะ เอ่อ เรื่องราวในอดีต หรืออะไรบางอย่างที่เราเป็นมันสะท้อนผ่านออกมาในคำพูดของเราจริงๆ แต่เราไม่ทันรู้ตัวนะคะ ถ้าเราจะแอบอัดเสียงตัวเองเอาไว้เนาะ เราก็จะเห็นเลยว่า เอ๊ะ ฉันพูดด้วยเจตนาอะไร หรือฉันยังคงมีความรู้สึกอะไรบางอย่างอยู่ จะให้ดีถ้าถ่ายวิดีโอเอาไว้ได้นี่ยิ่งเห็นชัดนะคะ เพราะว่าหน้าตาในขณะที่พูดมันก็จะบอกเหมือนกันว่าฉันเป็นอิสระแล้วจริงๆ หรือว่าฉันยัง ยังติดกับอยู่กับมันน่ะ ก็เป็นสิ่งที่ต้องกลับมาตรวจสอบตัวเอง